สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวยาของพ่อเรา ชื่อยา บริษัทสามเภสัช มัน ขี้ผึ้งเสลดพังพร เป็นทั้งยานวดและยาหม่องในทีเดียว ในอันนี้ใช้ดีจริงๆนะคะเนี่ย แก้ อันนี้เรายุงกัดแค่ทาลงไปมันก็จะบรรเทา สโลแกนร้านของเราก็คือ ยาหม่องสามเภสัชทาแก้ปวดเมื่อย บรรเทาการเจ็บปวด แก้ แมลงสัตว์กัดต่อย ใช้ดีจริงๆ เรื่องจริงนะคะนี่ใช้ดีจริงๆ ร้านเปิดอยู่ที่ย่าโม คนสำหรับคนที่เป็นคนโคราชที่เห็นคลิปนี้ ก็อยากจะบอกว่าให้ไปอุดหนุนกันเยอะๆหน่อยได้ไหมคะ ช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่เพราะลูกค้าทำงานเยอะมากแต่ก็มีอยู่ ส่วนมากลูกค้าจะมาเวลาเออมีจัดงานนะคะ อยากจะบอกว่าให้เอาไปอุดหนุนกันเยอะๆเนี่ยในแบรนด์นี้ นี่ของจริง หรือว่าใครจะสั่งก็ได้นะคะ เพราะว่ามีบริการสั่งด้วย หรือว่าใครไม่อยากสั่งใครว่างๆก็ เออขับรถไปซื้อหรือขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อก็ได้นี่คะ หน้าย่าโมจะมีเขียนว่าร้านสามเภสัชอยู่ เดินเข้าไปก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ แล้วก็สอบถามได้เลยว่าจะเอาอะไร จริงๆแล้วมีเยอะกว่าอันเดียวนะคะ มีหลายแผงมาก ก็คือมีสีขาว สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลือง แล้วก็มีเป็นน้ำ เป็นยา เป็นยาน้ำ เป็นยาเม็ด แล้วก็จะเป็นแบบพวกยาสมุนไพรต่างๆ แล้วก็แต่ส่วนมากจะเป็นสมุนไพรจีน เพราะครอบครัวเป็นของครอบครัวเป็นจีนหมดเลย ไม่ใช่มีแค่นี้ มียาแก้ปวด เอ้ย มียาแก้ปวดหัว ซาราพวกนี้เยอะเลย มียาเขาเรียกว่าอะไรอะ ยาแก้หวัดมากกว่าอันนี้อีก อยากจะบอกว่าไปซื้อกันเยอะๆนะคะ อันนี้ใช้ดีจริงๆเนี่ย ใช้มาก ใช้ดีจริงๆ ครอบครัวใช้เยอะกันมากเนี่ย หมดไปหลายกระป๋องแล้ว ทาแก้ปวดเมื่อย เวลาเราปวดหลังปวดอะไรก็เอาไปทาแล้วมันเดี๋ยวจะค่อยๆบำรุง แล้วถ้าสมมติมีรอยยุงกัดก็ให้เอาไปรอยอะไรกัดก็ทาทาไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายเอง แค่นี้แหละค่ะ ก่อนจบคลิปขอฝากไปซื้อกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย